ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงโปรแกรมนะครับผม พวกNetflix หรือว่าเป็นตัว YouTube ที่เขาเรียกว่าเป็น YouTube Van นะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับเราก็ต้องต่อตัวสาย USB ก่อนนะครับผม เป็นไฟล์ APK ครับผม ที่มีตัวเก็บไฟล์YouTube ที่เป็นตัว YouTube Van นะครับผม กับมีตัวเขาเรียกว่าNetflix อะครับผม ก็เบื้องต้นเสร็จแล้วเนี่ยเราเสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จแล้วเราก็ไปที่การจัดการไฟล์ได้เลยครับผม แล้วก็หาตัวโปรแกรมที่เราเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ครับผม อย่างผมเนี่ยคือ YouTube Back นะครับผม แล้วก็กดเลือกปุ๊บ กดติดตั้งครับผม ครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ลงอีกครับเป็น YouTube Van ครับผม ติดตั้งครับผม ครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็คราวนี้เราจะไปเหลือลงตัว Netflix ครับผม Netflix เราก็ไปที่ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ตัว Net ครับผม นะครับผม Netflix ก็จะมีหลายตัวเลยครับผม แต่ตัวโฟลเดอร์ที่ผมเลือกจะเป็น Netflix T3 T4 T9 APK ครับผม แล้วก็กดติดตั้งแอปครับผม รอสักครู่หนึ่งครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ตัวแอป จะเห็นว่ามี YouTube Van กับเป็นตัว Netflix มาแล้วนะครับผม ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ